อรุณสวัสดิ์ เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อพลังของไม่มีเข้มแข็งขึ้น ชีวิตทั้งปวงย่อมเปลี่ยนแปลง บ่มเพาะพลังชีวิตให้สมบูรณ์ ความเป็นสิริมงคลจะมาถึงเอง บทนี้มีคติเตือนใจสามข้อดังนี้ คติเตือนใจหนึ่ง รวมเป็นหนึ่งกายกับใจไม่แยกกันได้ไหม รักษาพลังให้อ่อนละมุนดุจทารกน้อยได้ไหม ชำระล้างจิตใจให้ไร้จุดด่างพร้อยได้ไหม ใจความสำคัญของประโยคนี้คือ บ่มเพาะพลังชีวิตให้สมบูรณ์ ความเป็นสิริมงคลจะมาถึงเอง หนึ่ง รวมเป็นหนึ่งกายกับใจไม่แยกกันได้ไหม คือต้องรวบรวมพลังชีวิตให้เป็นหนึ่ง ใจคนต้องมีที่ยึดเหนี่ยว หากมัวลังเลไม่แน่นอน กังวลไม่หยุด หรือพร่ำบ่นไม่เลิกรา จะค่อยๆกัดกร่อนพลังชีวิตของตนเอง เต้าเต๋อจิงบทที่ สี่สิบ กล่าวว่า ทวนวิถีคือการเคลื่อนไหวของเต้า ยาขนานเอกรักษาจิตที่ฟุ้งซ่าน คือการจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน เมื่อเรื่องใดมาถึงมือ ก็ทุ่มเทเต็มที่จนไม่ต้องเสียใจภายหลัง ไม่ต้องกังวลเรื่องโชคชะตา เพียงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะทุกปัจจุบันขณะคือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งอนาคต ในโลกอันอึกทึกวุ่นวายนี้ จงปิดกั้นความวุ่นวายจากภายนอก รวบรวมสมาธิและพลังในการทำสิ่งตรงหน้าให้ดี พลังชีวิตก็จะอุดมสมบูรณ์เอง สอง รักษาพลังให้อ่อนละมุน ดุจทารกน้อยได้ไหม คือการต้องรวมฟ้าคนเป็นหนึ่ง ทุกคนต่างมีส่วนที่เป็นฟ้าอยู่ภายใน แต่เหตุใดฟ้ากับคนจึงยากจะเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะมีการวิพากษ์วิจารณ์ขวางอยู่กลางทาง จึงตัดสื่อเชื่อมโยงระหว่างฟ้าดินออกจากกัน เต้าเต๋อจิงบทที่ห้าสิบสองกล่าวว่า เมื่อแลเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ ก็รู้ต้นสายปลายเหตุ จึงเรียกว่ารู้แจ้ง เมื่อรักษาความอ่อนโยนได้ จึงเรียกว่าเข้มแข็ง ในโลกนี้ไม่มีใบไม้สองใบที่เหมือนกัน แต่ละคนล้วนมีวิบากกรรมที่ต่างกัน มีอุปนิสัยต่างกัน มีบทเรียนชีวิตต่างกัน นี่แหละคือความธรรมดาสามัญ เมื่อเข้าใจความธรรมดาสามัญ ก็จะเพิ่มการอนุญาตตนเองให้ยอมรับมากขึ้น และลดการตัดสินให้น้อยลง เพิ่มเสรีภาพมากขึ้น และลดความแข็งกร้าวให้น้อยลง จากนั้นจิตจึงปลอดโปร่ง จึงเชื่อมกับพลังได้อย่างราบรื่น เมื่อใจสงบพลังก็จะกลมเกลียวเอง สาม ชำระล้างจิตใจให้ไร้จุดด่างพร้อยได้ไหม คือการต้องดำเนินตามเต้าธรรมชาติ ชีวิตคือพลังงานที่ไหลเวียนท่ามกลางฟ้าดิน ส่วนจิตใจคือศูนย์กลางของพลังงานนั้น เต้าเต๋อจิงบทที่ ยี่สิบห้า กล่าวว่า เต้าเจริญรอยตามธรรมชาติ คือการดำเนินไปตามกฎแห่งสมดุลและธรรมชาติแท้ของแต่ละชีวิต การปฏิบัติเต้าเจริญรอยตามธรรมชาติ คือการที่จะต้องละทิ้งความยึดมั่นถือมั่นในตน เป็นกระบวนการลดให้น้อยลง ดังนั้น กวาดพื้นก็กวาดใจไปด้วย เช็ดโต๊ะก็เช็ดฝุ่นในใจไปด้วย ทำสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันขณะ นี่เองคือเวทีปฏิบัติธรรมที่แท้จริง เมื่อความคิดใสกระจ่าง พลังเทพก็จะกลับคืนสู่ที่เอง ในโลกที่อึกทึกนี้ ผู้ที่เข้าใจการรวมเป็นหนึ่ง ย่อมไม่แย่งชิงในยามวุ่นวาย และไม่เกียจคร้านในยามว่าง ผู้ที่เข้าใจความอ่อนโยน ย่อมสามารถไม่โกรธเคืองในยามวิกฤต และไม่โทษฟ้าโทษคนในยามพ่ายแพ้ ผู้ที่เข้าใจการชำระล้าง ย่อมสามารถรักษาความสงบภายในใจได้อย่างมั่นคง บ่มเพาะพลังชีวิตให้สมบูรณ์ ความเป็นสิริมงคลจะมาถึงเอง และความโชคดีนานับประการก็จะรวมตัวกันเอง อรุณสวัสดิ์ ชีวิตมีไว้มิใช่ให้ใช้อย่างรีบเร่งร้อนรน แต่จะต้องไปสัมผัสถึงความรู้สึกในขณะที่เดินทาง เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางหุบเขาและท้องนภา สงบนิ่งคือกระจกสะท้อนใจของฉัน เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางผลได้ผลเสีย เพียงมีหนึ่งจิตแห่งความดีงาม ก็เพียงพอจะสร้างความสุขได้ยาวนาน เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางสายน้ำและขุนเขา เรามักจะได้พบกับตัวตนที่แท้จริงของเราเอง โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด